กว้างมากนะ ตั้งแต่10ถึง99อ่ะ
เยอะ
เออ
แล้วมันจะเท่าไหร่ล่ะ
เยอะอยู่ไหนจะที่ไหนจะ
เขาบอกว่าโอ๊ย 50 ล้านหรือเปล่า
ค่ะนะคะ ช่วงนี้น้องก็เลยต้องออกงานอีเวนต์นะคะ จากเดิมที่ออกบ่อยก็ออกบ่อยให้มากยิ่งขึ้น
ใช่แล้วนะคะรวมไปถึงนะคะ ตอนนี้เมื่อก่อนเขาจะเป็นคู่จิ้นใช่ไหมคะหมากมิ้นหมากมิ้นแต่ตอนนี้
ตอนนี้
หมากอะเอาไปจิ้นกับ
หมากหายไป
น้องคิม
น้องคิม แล้วก็น้องมิ้นจะจิ้นกับใครล่ะ
ต้องรอละครใหม่
ไม่รู้อะต้องรอละครอันใหม่
แต่ละครใหม่เนี่ย
คุณชายรณพีอะที่เล่นกับเขาไหวไหมเพราะละครใกล้จะมาแล้ว
ค่ะ
นั่นนะ
เดี๋ยวต้องรอดูน้องเจมอะน้องเจมมานะคะ
แต่มาแรงเนาะ
ถ้าเจมไม่มาแสดงว่าเจมไป
ทั้งเจมมาทั้งเจมจิรายุเลยนะ ถือว่าเชียร์ชอบเจม
โอ้ยนะคะพี่
ไม่ชอบคนชื่อเจมไหมแบบตัวนี้เจมมาแรงมากเลยว่าเจมมาเจมจิรายุ
อ๋อนะคะน้องมิ้นนะพี่ไม่รู้แต่มีล่าชอบนะคะคนชื่อเจมส์จังเลยจริงหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
หล่อทั้งคู่
ตายแล้ว
<laughs>
กิจจรูนมากด้วยนะคะ ตอนนี้ให้คุณสุทธิได้ เตรียมตัวนะคะ อีกสักนิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวสักครู่จะมาแนะนำอีกนวัตกรรมพิเศษของ Electrolux อย่างสูงนะคะ เดี๋ยวให้สื่อมวลชนได้เก็บภาพอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวลิซ่าจะขออนุญาตแขกผู้มีเกียรติและขออนุญาตคุณสุทธิ ไปยืนแทนที่คุณสุทธิเลยนะคะ เพื่อพูดคุยกันปรบมือสักครั้งได้ไหมคะกับคุณสุทธินะคะขอขอบพระคุณท่านผู้บริหารของปกติเนี่ย เป็นนักแสดงอยู่แล้วมีวิธีในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองในการใช้ชีวิตยังไงบ้างคุณปีเตอร์ก่อนก็ได้ค่ะ
ก็ จริงๆแล้วผมเป็นนักแสดงใหม่
<laughs> เป็นศิลปินด้วย ค่ะ
จริงๆแล้วแรงบันดาลใจเนี่ยเราสามารถเก็บจากรอบข้างตัวเราได้เลย
ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยครับ ทุกอย่างที่เราเห็นทุกอย่างที่ เราแบบว่าเวลากินข้าวครับ
ค่ะคุณมิ้นล่ะคะ
ก็แรงบันดาลใจของมิ้นก็จะมากับคนรอบๆข้างแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้คนที่คอยช่วยติดตามชมเรา
ก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับสาวสวยอย่างมิ้นได้แล้ววันนี้ทั้งสองท่านได้รับเกียรติมาร่วมงานนี้ของ Electrolux นะคะได้เห็นมหกรรมนวัตกรรมดีไซน์ล่าสุดที่อยู่ข้างหลัง
พูดปุ๊บแล้วเดี๋ยวได้ยิน จริงๆแล้วผมว่าสำหรับผมเนี่ยครับ Scandinavian Design มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์มาก
ค่ะ
เป็นอะไรที่ผมเห็นตั้งแต่เด็กเติบโตที่เดนมาร์กนะครับแล้วก็มาเจอ Electrolux เนี่ยผมก็ว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่ามัน remind
ค่ะ
เรื่อง Scandinavian Design ซึ่งเป็นอะไรที่ เป็น character ที่ชัดเจนมาก
ค่ะ
แล้วก็เป็นอะไรที่ผมว่า ยังไงเรียบง่ายสวยแล้วก็ทุกคนก็น่าชอบอยู่แล้วครับ
เชื่อว่าหลายคนนะคะบางทีอาจจะไม่ได้คิดเลยว่าแต่งบ้านแบบไหนแต่มาเห็นผลิตภัณฑ์ของ Electrolux นะคะเพราะว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าสองท่านนี้เนี่ยปกติแล้วชอบให้เลือกนะคะระหว่างทำกับข้าวกับทำความสะอาดบ้าน <laughs> อยากทำอันไหนมากกว่ากันนะคุณมิ้นก่อนค่ะ
ถ้าเป็นมิ้นก็จะทำกับข้าวแล้วกันค่ะเพราะว่า ถือว่าก็ได้ทำให้แขกที่บ้านมาได้กินด้วยแล้วปกติเนี่ยชอบช่วยคุณแม่ทำกับข้าวอยู่แล้วด้วยค่ะ
ค่ะคุณปีเตอร์นะคะ
ผมก็ล้างจานไปแล้วกัน
และคนอื่นทำใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วก็ ผมว่ามันเป็น คำนี้เป็น process ที่ควรจะทำคู่กันอยู่แล้วสมมติเรามีคู่ของเราอย่างเงี้ยครับก็ช่วยกันทำกับข้าวแล้วก็กินกันเสร็จแล้วก็ช่วยกันล้างจานอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าใส่เครื่องล้างจาน
แม่เป็นผู้ชายที่น่ารักนะคะถ้าทั้งสองท่านนะคะกิจกรรมของเราในช่วงบ่ายยังไม่หมดเพียงเท่านี้เมื่อช่วงท้ายของงานนะคะก็ขอเชิญทุกท่านมาร่วมชม
อ่า
Product Display ด้านอะไรนะคะตู้เย็นนะคะหรือว่าเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้านะคะหรือว่าในส่วนของแหมอยากถ่ายด้วยนะคะ <laughs> ทำหน้าที่ต่อค่ะนี่ในส่วนของ cooking เหมือนกันนะคะก็สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณได้เนี่ยเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่
มิ้นถามหน่อยวันนี้มาเครื่องใช้ภายในบ้านเนาะได้ข่าวสร้างบ้านอยู่ด้วยเป็นไงบ้างเออบ้านหลังใหม่
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็กำลังสร้างใหม่ค่ะคือทุบทิ้งแล้วก็สร้างใหม่หมดเลยค่ะ
หมายถึงว่าทุบทิ้งยังไง
มันมีเหตุผลอะไร
ก็คือเหมือนเด็กๆที่บ้านน้องๆอะไรเงี้ยกำลังโตขึ้นแล้วต่างคนก็ต่างอยากจะมีห้องเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยคือที่อยู่ตอนนี้คือมีสองห้องนอนแล้วก็มินก็นอนกับคุณแม่อะไรเงี้ยแล้วเหมือนน้องๆอะไรเงี้ยพอโตขึ้นเขาก็อยากมีมุมส่วนตัวเราก็เลยคิดว่าโอเคไหนๆเราก็ทำงานเราก็เลยอยากจะสร้างบ้านให้คุณพ่อคุณแม่เป็นของขวัญด้วยค่ะ
หรือว่ามีปัญหาอะไรร้าวหรือว่าอะไรไหม
ไม่ลาวอะค่ะแต่คือเหมือนอยู่มาตั้งแต่เกิดตั้งแต่เด็กตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่แต่งงานเข้ามาแล้วอะค่ะก็เลยอยากซื้อก็ซื้อก็เลยซื้อที่ดินใหม่ด้วยค่ะซื้อที่ดินที่แถวแถวบ้านที่รู้จักอะแหละแล้วแต่ว่าต้องทุบบ้านทิ้งแล้วก็ทำใหม่
อันนี้คือความหมายถึงว่าเป็นแบบพื้นที่เดิมและทุบทิ้งใหม่หรือพื้นที่ใหม่
ใช่ก็ซื้อเพิ่มด้วยค่ะซื้อเพิ่มใช่ค่ะ
อ๋อใกล้ๆกันเพิ่มขยายอาณาเขตประมาณนั้นไหม
ก็ขยายเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
ต้องมีไปดูฮวงจุ้ยไหมคะสร้างบ้านหลังใหม่
ก็ดูบ้างค่ะก็ดูตามความเหมาะสมว่าทุบวันไหนดีสร้างวันไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
โดนเป็นเท่าไหร่จ๊ะ
เออ
โอ้ยตอนนี้ยังเพิ่งทุบเองอะพี่
ครับ
ที่ซื้อกินติดกันน่ะ
เออคือค่าที่
อ๋อ ก็ค่อนข้างสูงค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในเมืองด้วยอะค่ะ
เจ็ดหลักประมาณนั้น
ค่ะ
เจ็ดกว่าใช่ไหม
เจ็ดกว่า
เจ็ดกว่าอ๋อครับเป็นบ้านจากน้ำพักน้ำแรงเราพูดอย่างนั้นได้เลยไหม
ใช่ก็ถือว่าเป็นของขวัญชิ้นแรกเลยที่มันดูแบบเป็นหลักเป็นฐานที่ดูแบบมีให้คุณพ่อคุณแม่อะค่ะ
ต้องทำงานหนักขึ้นไหมครับ
ปีนี้ก็ทำหนักขึ้นค่ะก็ถ้าทำอะไรได้ก็อยากทำให้มันเต็มที่ทุกอย่าง
อืมดูแบบว่าจะเหนื่อยขึ้นกว่าปีก่อนๆประมาณนั้นแบบนี้
ใช่เพราะว่าเราคิดไว้ตั้งแต่เด็กแล้วว่าเราอยากสร้างบ้านใหม่อยากมีบริเวณให้น้องๆอยากมีที่ให้น้องหมาวิ่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
ก็ให้มีพี่ที่รู้จักค่ะเป็นสถาปนิกช่วยออกแบบ
ครับประมาณว่าเหนื่อยก็สู้ประมาณนั้นมามีน
ใช่สู้ค่ะ
เออวางไว้คร่าวๆจะมันกี่บาทนะครับหลังนี้หลังใหม่
โอ้ย ค่อนข้างสูงมากค่ะเพราะว่ามันอยู่ในตัวเมืองด้วยแล้วเป็นที่ที่แบบสร้างหลังน้ำท่วมแล้วของอะไรเงี้ยมันขึ้นหลายอย่างแต่ยังกับ
อ๋อ
ค่าที่ก็เยอะแล้วมันอยู่ในเมืองค่ะพี่ยังกะประมาณไม่ได้
ประมาณ
ค่าที่10 ล้านนะ
10 ล้าน
เกินค่ะ
เกิน10 ล้านเลยเหรอมิ้น
เกิน เพราะว่ามันค่าที่อย่างเดียวก็เกือบ20แล้วมันอยู่ในใจกลางเมืองที่อยู่แล้วพ่อแม่ไม่อยากไปอยู่ไกลๆเพราะว่าหนึ่งเนี่ยน้องๆยังเด็กแล้วเวลานั่งรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยไปไหนเนี่ยคือเราอยากให้อยู่ในเมืองไงคะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปอยู่ตังแถวแถววัชรพลอะไรอย่างเงี้ยคือการรับส่งของน้องๆเนี่ยมันลำบาก
จริงเหรอ เออเออ
มันกี่ตารางวาเนี่ยมันถึง20
ก็คือ
ล้านเลยอ่ะ
เกือบ200ตารางวา
โอ้ครับเรียกว่า
ไม่ได้คือทำใหม่หมดเลยคือทุบบ้านแล้วทำใหม่หมดเลยอะค่ะ
อ๋อ
รัชดาค่ะ
อ๋อเออก็ต้องยอมหน่อยเนาะ
ใช่ก็คุณพ่อคุณแม่ก็คือมีอะเท่าไหร่ทุกวันนี้เราก็ได้เดือนไหนมาเราก็ผ่อนหมดทุกเดือนนะคะ
ครับ อันนี้คือถ้ารวมบ้านน่าจะ50 ล้านมั้งมิ้นประมาณว่า
อุ้ยไม่วางไว้ไม่ให้เกินประมาณนั้นนะ
ไม่เกิน 50 ก็คือ
<laughs> คือแบบให้ค่าที่อาจจะแบบต้องดู limit ข้าวของเครื่องใช้ที่มันดูแบบเหมาะสมอีกทีนึงคืออาจจะไม่ต้องแพงขนาดนั้นคือแต่ว่าเราใช้ความสะดวกสบายที่จะอยู่ไม่ต้องขึ้นทางด่วนเพราะน้องๆยังเด็กมาก
อ่า
ว่าไงบ้างปลื้มไหมจ๊ะ
<laughs> ก็คุณพ่อคุณแม่ก็ยิ้มค่ะยิ้มพร้อมกับเหงื่อที่ท่านก็ต้องช่วยกัน <laughs> ใช่ค่ะ ค่ะก็อยากทำงานให้มากขึ้นให้ได้มากที่สุดอะค่ะเพราะว่ามันถือว่าเป็นสิ่งที่เราคาดหวังว่าเราอยากจะทำแล้วเราก็อยากทำให้ได้เต็มที่
ครับ แอบหวั่นไหมเพราะมันค่อนข้างแบบเงินค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกัน
สูงค่ะทุกวันนี้ก็เสียวๆแต่ว่า
เออ
ก็มีคุณพ่อคุณแม่แหละก็ช่วยกันทุกคน
เหมือนภาระหนักจะตกที่เรานะส่งน้องเรียนด้วย
อืม เออ
<laughs> ก็อยากทำให้เต็มที่ค่ะคือทุกวันนี้คือเราคิดว่าเราทำงานแล้วเราก็อยากจะแบ่งเบาทุกอย่างของคุณพ่อคุณแม่ให้ได้มากที่สุด
อืมได้ปรึกษาภูผาบ้างไหมครับ
ค่ะ
ได้ปรึกษา
เรื่องบ้านอะไม่ได้ปรึกษาเลยค่ะ
เออ เออเขาไม่มีมาช่วยดูอะไรยังไงเหรอ
<laughs> ไม่มีเลยค่ะ
อ๋อคิดเอง100%
ไม่มีเลยไม่ได้ยุ่งเลยค่ะเรื่องบ้านคือเราจัดการด้วยตัวเองกับแม่
ครับมันจะเป็นบ้านสไตล์ไหนครับมิน
โมเดิร์นค่ะเป็นโมเดิร์นโมเดิร์น
โมเดิร์นเลยเนาะ เออโอเคแล้วเรื่องเรียนเราว่าไงบ้างครับมินตอนนี้
เรื่องเรียนตอนนี้ก็เรียน5 วันเลยค่ะ
เออ
จันทร์ถึงศุกร์
อืมแล้วก็รับละครประมาณนั้น
เต็มหมด แล้วก็รับละคร
อืมตอนนี้เรียนที่ไหนอะไรยังไงนะ
เรียนที่สแตมฟอร์ดค่ะ
อ๋อสแตมฟอร์ดนะหลังคาดหวังจากจุฬาป่ะตอนแรกที่เราคิดว่าจะจุฬา
ใช่ตอนแรกจะเรียนจุฬาแต่ด้วยความที่ได้คณะที่ เราเรียนค่อนข้างหนักเป็นเศรษฐศาสตร์แล้วเราอยากได้นิเทศอะค่ะ
ครับ เออ
ก็เลยเริ่มมาลงที่นี่
มันปีหน้าจะ เอ็นใหม่ไหมเออจะเรา
ไม่ค่ะก็คืออยู่ที่นี่ค่ะก็จะขึ้นปี2ละ
อ่าโอเค
ค่ะ
ได้ขอบคุณนะ
ค่ะ
เออรู้สึกไงที่แบบว่าตอนนี้ออกจากวงจรเดี๋ยวเป็นคู่จิ้นของหมากปริญแล้ว
คือมินออกจากคู่จิ้นพี่หมาก อ๋อ ก็ไม่ได้ซีเรียสค่ะจริงๆมินทำงานมินก็ไม่อยากมีคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราอยากทำด้วยตัวของเราเองแล้วก็ไปเล่นกับใครคู่ไหนก็ได้ดีกว่า
ไม่อยากให้ติดภาพแบบ
ใช่ไม่ต้องติดภาพแต่ว่าถ้ามีโอกาสได้เล่นด้วยกันอีกอะไรเงี้ยก็ดีถือว่าก็เราสนิทสนมกันอยู่แล้วไม่ต้องทำเริ่มทำความรู้จักใหม่ จริงๆเล่นกับใครก็ได้ค่ะใช่ ค่ะ
ขอสกู๊ปหน่อยได้ไหม
ได้
พี่แบงค์ เอา insert ก่อนมินิ insert ก่อนมินิ insert ก่อนลูก
คุยกับพ่อกับแม่แต่ว่าบ้านหลังนี้ของพ่อกับแม่ก็ด้วยใช่ไหม
น่ารักอีกหนึ่งคนนะคะ คือทำเพื่อครอบครัวไง